สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThoMOneNight นะครับ วันนี้มากับอัปเดต สิบสี่ ใหม่ล่าสุดนะครับ เราจะมาอธิบายเรื่องต้นไม้ต้นนี้นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ น้องๆหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับนะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ มันจะต้องการนะครับ หินหนึ่งก้อนในการอัญเชิญนะครับ ในการอัญเชิญหินนี่หาจากไหนนะครับ วิธีการหานะครับ เราก็วาร์ปไปที่ dungeon เลยนะครับผม วาร์ปไปที่ดันเลย นี่ นะครับ หินหาจากตรงนี้นะครับ ซื้อที่นี่ นะครับ ในราคา ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย นะครับ ไม่มีตังค์นะครับ ห้าร้อย หนึ่งหินลงหนึ่งรอบนะครับ หนึ่งหินนะครับ ลงที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ละที่จะมีความระดับยากต่างกันนะครับ ซึ่งถ้ายากนะครับ เราก็จะได้ตัว star นะครับ ตัว star เนี่ยเยอะขึ้นนะครับ ตัวนี้ star แล้ว star นี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ เราก็มาที่ อย่างเช่นเรามาดูที่ตู้อ่ะด่านนี้นะครับ ด่านนี้นะ ทุกตู้นะครับ จะมีปุ่มใหม่คือ R max นะครับ ถ้าเรากด R มันจะบอกว่าใช้หนึ่งร้อยอ่าสิบสาม สิบสาม เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ สิบสาม เอ็ม เอ็กซ์ ก็คือ เนี่ย เรามีตั้ง B สิบสาม เอ็ม เอ็กซ์ นี่คือ น้อยมากนะครับ บวกเงิน สิบห้า ที ถ้าสุ่มแล้วเราจะได้ตัว อ่ะ เราผมผมสุ่มให้ดูนะครับ กดสุ่ม หนึ่งห้าหกหก นะครับ เพราะว่ากระเป๋าผมว่าง อยู่ที่ เนี่ย หนึ่งหกห้า นะครับ ว่างอยู่ เดี๋ยวเรากด R N กดสุ่มปั๊บ ตามมันก็จะขึ้นมาว่าเราได้มากสุดอะไร แต่การสุ่มอย่างนี้ไม่มีผลต่อการันตีนะครับ ไม่มีผลต่อต่อการันตี นะครับ เราก็มาดูนะครับ เราก็ได้ นะครับ ตัวครบเต็มเลยนะครับ แต่ตัวที่ดีที่สุดที่เราเห็นก็เห็นอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นตัวพวกนี้ นะครับ ถ้าเราได้ตัวดีมันจะขึ้นท่าหน้าจอแรกเลยครับ ที่เราได้ อ่ะ เดี๋ยวเราก็กินไป <coughs> อ่ะ นะครับ แล้วก็จะมีเวลา cooldown อ่ะ ลืมบอกเรื่องเวลา cooldown นะครับ นี่ นะครับ กดหนึ่งครั้ง กด R กดไม่ได้แล้วครับ ต้องรอนาทีครึ่งถึงจะกดได้อีก นะ ต่อมานะครับ เราจะมาที่นี่ นะ เราก็จะลงดันกันนะครับ ลงดันกัน นะ โอเค ไปลง วิ่ง อ่ะ เมื่อเรามาปุ๊บนะครับ เราก็กดใช้ปุ๊บ มันก็จะขึ้น นะครับ เราไปเลยไหม เย็ดไปเลย อ่า เมื่อเรามา <coughs> มันก็จะมีทั้งสี่ด้านอย่างนี้นะครับ สี่ด้าน มอนจะสุ่มออกมาเกิดนะครับ แล้วแต่รอบนะครับ รอบแรกหนึ่ง หนึ่งถึงสี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถ้าจำไม่ผิด หนึ่งถึงสี่ จะออกมาแค่ทางเดียวนะครับ เราก็ใส่ <coughs> ใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราใส่ทั้งหมดก่อนนะครับ รอบนี้ผมจะเย็นคูณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสองสอง นะครับ นะครับ จะทำการทดลองว่าเย็นแค่ หนึ่งจุดสองสอง นะครับ จะตีตัวหนึ่งได้ได้เงินอ่าได้ดาวเท่าไหร่นะครับ จะทำการทดลอง อ่าว่า ทำยังไงถึงจะได้เยอะขึ้นนะครับ มีหลายมีหลายคนบอกว่าที่ใส่ไอ้นี่สิ ใส่บัฟทองสินะครับ จะได้เงินเยอะขึ้น ใส่บัฟทอง นะครับ บางคนก็บอกใส่คอลเลกชันสิพี่เหมือนในดันมันจะได้เยอะขึ้นอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองให้ดู นี่คือตัวธรรมดาสอง ยี่สิบสอง ป้าบคือ อ่าสามล้านนะครับ สามจุดสอง ล้านนะครับ สามจุดสอง ล้าน อ่ะ เดี๋ยวผม ลองเปลี่ยนเป็นตัวนี้ อ่ะสองตัวสามตัว สามจุดสอง โอเค สองจุดสอง ไม่ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยครับ ลดด้วย นะ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเคลียร์ก่อน เดี๋ยวจะไม่ทัน อ๋อ มันมีทางเดียว โอเค โอเค งั้นไม่ต้องงั้นไม่ต้อง <coughs> อ่ะ เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ จะใช้เป็นโก อ่ะ ตัวต่อไปใช้โก หาตัว ยี่สิบ บี ก่อน นี่ตัวนี้ ยี่สิบ บี <coughs> อ้าว อ่ะ สี่ล้าน สี่ล้านเพิ่มขึ้นครับ อ่ะ ตัวไหนวะ <coughs> อืม สี่ล้าน เดี๋ยวผมใส่ตัวธรรมดา นี่ล้านหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวดูตัวนี้นะครับ หกล้านกับ อ่ะ หกร้อย บี ตัวนี้สี่ล้านหก สี่ล้านหก สี่ล้านหกกับ หกล้านแปด โอเค สรุปว่าเงินมีผลนะครับ เงินมีผล นะครับ เงินมีผล โอเค พี่ใช้เซตนี้แล้วกัน เงินหมดเลย คงไหวนะ อ่ะ แล้วพี่กดเงินอีก ครับ กดเงินอีก กดดาบด้วยดีกว่า เพราะว่าตัวของผมไม่เก่งนะครับ ตัวนี้ของผมไม่เก่ง เดี๋ยวจะไม่ไหวเอา เพราะว่ามันมาสองทาง แล้วมาดูกันนะครับว่าผมจะลงคนเดียว นะครับ ว่าจะผ่านไหม นะครับ ดี พี ซี ผม สิบสาม เองนะ เนี่ย สิบสาม เอง น่าต้องใส่สองตัวนะ ตัวเดียวน่าจะไม่ไหว มีการทดลองมาแล้วนะครับว่า ดี พี ซี สิบห้า บี ลงคนเดียวผ่านนะครับ สิบห้า บี นะ เดี๋ยวดูนะครับว่าของผมตอนนี้มันอยู่แค่ สิบสาม บี นะครับ ดูว่าผ่านไหมลงตัวเดียว นะครับ เน้นฟาร์มตัง ไป เข้าไปช้านิดนึงแต่ไหวอยู่ ชิวๆ เอฟสามแล้ว สองฝั่งสองฝั่งไหวอยู่ไหวอยู่ ไม่ไหวจะใส่ตัวเพิ่ม โอเคเซตรอแล้วตอนนี้เพิ่ม อันเหลือๆโอเค ไปเรื่อยๆ อืมอันนี้ที่ขี่ใหม่นะครับที่ขี่ใหม่ อ่ะที่ขี่ใหม่ ไม้กวาดน่ารักดิ ที่ว่าน่ารักดี เฮ้ยฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเริ่มมาแล้ว โอ้โหถ้าคน ดี พี ซี น้อยๆมาลงด่านสุดท้ายนี่น่าจะเหนื่อยนะครับเนี่ย ดูดิ ดี <coughs> ได้อยู่ รอดรอดรอด โอ้โหสามทางแล้ว <coughs> โหลงคนเดียวนี่ตึงมือเลยเนี่ย ยากนะเนี่ยลงคนเดียวอ่ะ ถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะให้มาลงคนเดียวอ่ะ ถ้า ดี พี ซี ไม่เกินสิบห้า แนะนำว่ายี่สิบดีกว่าสิบห้าก็ยังตึงๆนะเนี่ยอย่างผมเนี่ย ของผมสิบสามก็ใกล้กับสิบห้านะ เนี่ยผมก็เก่งเลยนะตรงนู้นนะมาใกล้ถึงแล้ว ไหวไหมเนี่ยโค้งเดียว ที่ โอ้โห ยับแน่ ยับไหมเนี่ย เฮ้ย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  ทันไหม เสี่ยงว่ะ ถ้าเลยโค้งนั้นปุ๊บผมขอเปลี่ยนเลยนะครับถ้าเลย ไม่น่าจะพอนะครับไม่น่าจะพอผมเปลี่ยนแล้วนะ เพิ่มขึ้นมาอีกเซตหนึ่งนะ จะถึงแล้วนะครับจะถึงแล้ว สองตัว <coughs> ยี่สิบ บี สบายเลย เนี่ยยี่สิบ บี สบาย เนี่ยยี่สิบ บี ใช่ปะ เนี่ยยี่สิบ บี โอเค นะครับสิบห้า สิบสาม ถ้าไม่ถึงสิบห้า ดีอ่ะที่ว่าเหนื่อย ยี่สิบนี่ขนาดเว็บสี่นะครับนี่เว็บสี่หมายถึงลงโซโล่นะ แต่นี่ยังไม่เจอบอสนะครับนี่ยังไม่เจอบอส โอ้แต่ละตัว ไหนครับเหนื่อย ออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อน มาตีไม่มาตี คุยเยอะ อืม โอเค หมดหนึ่งฝั่ง ครับยี่สิบ บี สบายๆนะครับสิบสาม บี ยอมแพ้ได้เลยนะครับน่าน่าน่าจะน่าจะเหนื่อย เมื่อกี้น่าจะมีชนสักตัวสองตัว พวกนี้ไอตัวนี้เดินช้าครับ ลองกลับมา สิบสาม บี อีกทีนึง ไหวไหม ยังมันไหวอยู่แล้วแหละ พอ ยี่สิบ บี ช่วยเคลียร์ อ่ะเรามาดูเวฟหก หนึ่งเลนสองเลนสามเลนเอาแล้ว หนึ่งจุดแปด ที ได้ไหม ตัว อืม ผ่านโค้งแรกมาแล้ว ยังไม่หมดเลย ไม่หมดเร็ว จะได้เดินทีเดียว ไม่หมดอีกเหรอวะ โอ้ยได้หนึ่ง บี แล้วนะเนี่ย เนี่ยได้หนึ่ง บี แล้ว เวฟหกได้หนึ่ง บี แล้วอ่ะ เหลือเวลาสองนาที เฮ้ยบัฟยังเหลืออยู่ ใช้แล้ว ใช้แล้วล่ะ สาม บี โอเค เดี๋ยวดูเนี่ย ลุ้นมาก <coughs> สังเกตนะครับว่า อ่า เย็นผมอ่ะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ อัพนะครับ อ่า ถ้าใคร อ่า ถ้าใครมีบัฟ อ่า มีบัฟเย็นอ่ะ ประมาณเท่าผมอ่ะ น่าจะได้พอๆกันนะ นะครับ เอาเป็น อ่า เอา เอาเป็นมา มาตรฐานได้ ไปกระโดด ได้อยู่ ได้อยู่ ต้อง ต้องตีทีละฝั่งเลยอะครับ ตีทีละฝั่งให้มันหมด หมด หมดไปทีละฝั่ง อย่าวิ่งวนไปวิ่งวนมาไม่แนะนำเพราะว่าถ้าเรามีพวกพาสซีฟแบบรถถังเนี่ยมันจะไม่คุ้ม รถถังมันเดินช้า ถอดใส่ก็ยากลำบากนะครับ เวฟหกได้เป็น บี แล้วอะ แปลว่าน่าจะได้เยอะนะเนี่ยรอบหนึ่ง ถ้ายังไงน้องๆลงกันแล้วนะครับ ก็ได้เท่าไหร่ก็แจ้งเป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็ ถ้าใครมีข้อมูลของด่านอื่นนะครับ ก็รบกวนฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ว่า ลงด่านอื่นได้เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นด่านพวกเนี้ยนะลงได้เท่าไหร่ นะครับ มันมีหลายด่านนะครับ มีใครมีหลายด่าน กี่ทาง สี่ทาง โอ้โห ยับแน่นอนรอบนี้ น่าจะต้องถอยแล้วแหละ เฮ้ยมีแค่นี้ โอ้ยบอส wave เจ็ดบอสโพ อ่ะอันนี้ขอบอกก่อนนะครับบอสนะครับไม่การันตีนะครับแต่การันตี wave เก้าหนึ่งตัว wave สิบสองตัวนะครับถ้าใครเจอ wave อื่นนะครับมันคือดวงนะครับน้องโชคดีนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมโชคดีหรือเปล่าซึ่ง ตีไม่ตาย คน ดี พี ซี ไม่ถึงสิบห้าตีไม่ตายแน่นอน เห็นไหมครับ นะครับบอกเลยนะครับถ้าใครเจอบอสนะครับ ดี พี ซี ต่ำกว่ายี่สิบบอกเลยว่าน้องไม่ได้ดวงดีนะครับ น้องเตรียมตัวตายได้เลย นะ อันนี้เซตของพี่อยู่ตอนนี้คือ ห้าสิบ บี นะครับนี่คือ ห้าสิบ บี นะ ห้าสิบ บี ผ่านมาโค้งหนึ่งแล้วนะครับ นะ นี่ ห้าสิบ บี นะครับ แล้วเลือดเรามีแค่ยี่สิบ มียี่สิบ ตี เร็ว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  เออ เออเคลียร์ก่อน เออ สิบเก้า บี มาช่วยไว้นะครับ สิบเก้า บี นะเห็นภาพแล้วนะครับถ้า สิบสอง อ่าถ้าถ้า สิบห้า บี อ่ะ ไม่ผ่านแน่นอนนะครับไม่ผ่านแน่นอน เจอบอสคือ คือน้องจบแล้วอะน้องจบตรงบอสนะ แนะนำว่าหาเพื่อนมาดีกว่านะครับถ้า มาสักสองคนนะครับสามคนก็ได้ มาช่วยกันลง อืม อ่าเว็บแปดเว็บแปดนี่ ไม่มีการันตีบอสนะครับเว็บแปดไม่มีการันตีบอส ถ้าผมเจอก็คือโชคดี โอ้โหโชคดี โชคดีจริงๆเว็บแปด เกิดตรงหน้าด้วย <coughs> โอ้ กี่ตัว เจอตัวเดียว สาม เจ็ดสิบ เปลี่ยน เหลือหกที สี่ สาม สองเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนเหลือตัวเดียวตี โอเค ตัวสุดท้าย เปลี่ยน ใส่หนึ่ง โอ้สิบสาม ใช้ไปสิบห้านาทีแล้วเว็บแปด ก่อนไปก่อน เปลี่ยนตัวให้เพิ่ม ไม่ไหว อ่า ตัวนึงมา ช่วยตีก่อนสองตัว ใครที่มาแล้ว นะครับอย่าลืมเตรียมนะครับ ดาบกับเงินมาด้วยนะครับ อ่าถ้า ดี พี ซี น้อยก็เตรียมมาสักสามอันกำลังดีนะครับ สองอันสองอันจะพอดีเกินไปเนี่ยสองอัน ก็ได้อยู่นะครับสองอันก็ได้อยู่ถ้าน้องคิดว่าน้องเคลียร์บอสทันนะ ตายสิ อืมไปต่อไปต่อ อีกรอบหนึ่ง ต่อมาเนี่ยเว็บแปดเว็บเก้าเนี่ยมีแน่นอนบอส ทางนี้เลยครับตัวแรก สองตัวครับ เว็บเก้าเจอสอง เยอะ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  อ่ะดูดู stack นะครับ damage นะครับสอง กดดาบขึ้นอีก สองจุดห้า นะครับ critical chance ผมสามสิบนะครับนะ เงินเย็นตอนนี้ไม่ได้ใส่ตัวฟาร์มเงินนะครับก็เลยจะน้อยๆ โอเค มา สองตัว ไม่งั้นไม่ทันสองตัวแล้วตี เจ้าหัวเคลียร์ ทีละซอยตีเข้าไป ตัว ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว เว็บเก้านะเนี่ย พอนเงินหมดเงินหมด หมดอย่างนี้ไม่ดีต้องเพิ่มครับ เพิ่มไป จะไม่คุ้มรีบเคลียร์ก่อน เหลือนาทีเดียว โอ้โหสามอันจริงด้วย ไอ้นี่วิ่งไวไวมาก เดี๋ยวก่อน ผมเงินหมด ไม่คิดว่าต้องใช้เยอะครับ เหลือนาทีเดียว เงินหมดเร็ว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 ตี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  ไป ห้าสิบหกวิ สามสิบแปดวิ ไป หมดครับ Final Wave บอสก่อนเลยครับตัวแรก เวฟสองอยู่ไหนสามตัว ไอ้ยา เงินจะหมดแล้ว เงินจะหายไปเจ็ดนะครับจะหายไปเจ็ด เงินจะหายไปเจ็ด จะเหลือสิบเอ็ด โอ้ เหลือสิบสอง ตีใหม่ แปดร้อยบีตีเลย โอเคไป โอ้โหลงอะลงจนเลทมายี่สิบสองนาที ยาวครับคลิปนี้ ยาวไป คิดว่าน่าจะลงแค่ประมาณสิบนาที โอ้โห บอสสี่ตัว นุ่มเลย สาม ตีหน่อยเร็วเร็วเร็วตีตาย เสียเวลานานมาก เกียร์ตัวเล็ก เกียร์ตัวเล็ก โอเคเกียร์ อืม อ๋อใช่ ขอกดดาบนะครับขอกดดาบ ได้ทัน ไหนผมก็มีดาบเจออยู่แล้ว สิบเก้า เก็บสามตัวก่อน <coughs> สี่ สาม สองตัวตี ตายสิครับ ตีสิครับรออะไรครับเร็ว อ่าที่น้องๆเห็นนี่คือ step อ่า ห้าสิบ บี นะครับ step ห้าสิบ บี นะ ตัวนี้ผมฟาร์มตังไม่ได้นะครับ แตกแน่นอนนะครับตัวนี้ ถ้าผมฟาร์มตังนี่คือแตกแน่นอน ต้องห้ามฟาร์มครับตัวนี้ หกห้าบอสค่อยๆค่อยๆ โอ้โห อือหือมาจี้กันแต่ละคนไอ้นี่ก็จะเข้า อย่า ออกไป ไปตัวหนึ่ง เร็ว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 มานี่ต่อมานี่ต่อตี ไม่ต้องฟาร์มแล้วตอนนี้ฟาร์มไม่ออกแล้ว อืม ตัวสุดท้าย โอ้โห เท่าไหร่ นะครับได้แค่นี้นะครับ นะ ได้แค่นี้ สุดนะครับ ยังได้มากกว่านี้นะครับยังได้มากกว่านี้ถ้า ถ้าเอาตัวแบบเอาทีมหลักมาครับเอาทีมหลักที่ ดี พี ซี เกินสัก สักประมาณ ดี พี ซี สัก เจ็ดสิบแปดสิบ บี อ่ะผมว่าน่าจะสบาย น่าจะสบาย โอเค นะอ่ามีข้อมูลตรงไหนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับนะ นะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ